บทบาทหน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญไทย ข้อที่ 87 สิทธิและหน้าที่ในการปฏิบัติตนตามรัฐธรรมนูญ คืออะไร ตอบ สิทธิ คืออำนาจหรือผลประโยชน์ของบุคคลที่กฎหมายให้ความคุ้มครอง เช่น สิทธิในการเลือกตั้ง กฎหมายกำหนดให้มีบุคคลที่มีอายุ 18 ปี มีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หน้าที่ คือ ภาวะรับผิดชอบของบุคคลที่จะต้องปฏิบัติ เช่น หน้าที่ต่อครอบครัว บิดาที่มีต่อบุตร บุตรที่มีต่อบุพการี สรุป เมื่อประชาชนได้สิทธิมากขึ้น ก็ควรปฏิบัติหน้าที่ตอบแทนแผ่นดินให้มากขึ้นเช่นกัน เพราะสิทธิกับหน้าที่เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินไปด้วยกันเสมอ ข้อที่ 88 กฎหมายมีความสำคัญต่อสังคมอย่างไร ในความคิดของท่าน ตอบ 1. เป็นบรรทัดฐานทางสังคมอย่างหนึ่ง 2. เพื่อควบคุมพฤติกรรมของบุคคลให้อยู่ในระเบียบ เกิดความสงบเรียบร้อยต่อบ้านเมือง 3. เพื่อคุ้มครองและรักษาสิทธิและทรัพย์สินของประชาชน ข้อที่ 89 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 บุคคลมีหน้าที่อะไรบ้าง ให้เลือกมา 3 ข้อ ตอบ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ 5. รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ 6. เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม 7. ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ 8. ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม 9. เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ 10. ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ ข้อที่ 90 ทหารเป็นผู้ที่ต้องมีระเบียบวินัย จงอธิบายความหมายของคำว่า ความมีระเบียบวินัย ตอบ การเป็นผู้รู้และปฏิบัติตามแบบแผนที่ตนเอง ครอบครัว และสังคมกำหนดไว้โดยที่จะปฏิเสธไม่รับรู้กฎเกณฑ์ หรือกติกาต่างๆ ของสังคมไม่ได้ ข้อที่ 91 พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2551 มาตรา 19 กำหนดให้กองทัพบกมีหน้าที่อะไร ตอบ เตรียมกำลังกองทัพบก การป้องกันราชอาณาจักร และการดำเนินการเกี่ยวกับการใช้กำลังกองทัพบก ตามอำนาจหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม มีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ ข้อที่ 92 จงอธิบายคุณลักษณะของพลเมืองดีที่มีความสำคัญ และจำเป็นสำหรับการอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น และช่วยจรรโลงให้สังคมประเทศชาติพัฒนาก้าวหน้า ตอบ 1. ต้องเป็นบุคคลที่เคารพกฎหมาย 2. ต้องเป็นบุคคลที่เคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและบุคคลอื่น 3. ต้องเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ต่อครอบครัว โรงเรียน ชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก 4. ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ต้องเป็นบุคคลที่มีเหตุผล ใจกว้าง และรับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นเสมอ 5. ต้องเป็นบุคคลที่มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาส่วนรวม 6. ต้องเป็นบุคคลที่มีความสนใจและกระตือรือร้น เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทำตนเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและประเทศชาติ ข้อที่ 93 การเป็นพลเมืองดี หมายถึงอะไรจงอธิบาย ตอบ ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่พละกำลังของประเทศ ซึ่งต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนั้น และจะต้องทราบถึงการที่จะต้องกระทำหรือละเว้นการกระทำ ตัวอย่างเช่น การปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีที่ดี เป็นต้น ข้อที่ 94 อธิบายความแตกต่างระหว่าง จริยธรรม คุณธรรม และศีลธรรม ตอบ 1. จริยธรรม คือ หลักในการประพฤติที่เป็นธรรมชาติเกิดจากคุณธรรมในตัวเอง 2. คุณธรรม คือ หลักในการประพฤติปฏิบัติที่สร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น 3. ศีลธรรม คือ หลักในการประพฤติปฏิบัติตนที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย พร้อมทั้งสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นด้วย ข้อที่ 95 จงอธิบายถึงความสำคัญของคุณธรรม และจริยธรรมพอสังเขป ตอบ คุณธรรมหมายถึง แนวความคิดที่ดีเป็นตัวบังคับให้ประพฤติดี 1. สภาพคุณงามความดีทางความประพฤติและจิตใจ 2. คือจริยธรรมที่แยกเป็นรายละเอียดแต่ละประเภท หากประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ก็จะเป็นสภาพคุณงามความดี ทางความประพฤติและจิตใจของผู้นั้น จริยธรรมหมายถึง ความประพฤติที่เป็นธรรมชาติ เกิดจากคุณธรรมในตัวเอง เช่น การไม่นินทาว่าร้ายไม่ด่าทอ พูดจาสุภาพให้เกียรติผู้อื่น ข้อที่ 96 จงอธิบายคุณธรรมจริยธรรมที่สำคัญที่คนไทยควรจะมีอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1. ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ 3. ความมีระเบียบวินัย 4. ความซื่อสัตย์ 5. ความเสียสละ 6. ความอดทน 7. การไม่ทำบาป 8. ความสามัคคี ข้อที่ 97 คุณธรรมจริยธรรมข้อใดที่ท่านคิดว่ามีความสำคัญในการเป็นทหารอาชีพ จงยกตัวอย่างมา2ข้อพร้อมอธิบาย ตอบ 1. ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 1.1 ประเทศชาติเป็นสถานที่ที่เราอยู่อาศัย ประกอบอาชีพ ที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรีของเราที่มีชาติเป็นของเรา ไม่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศใด 1.2 ศาสนาเป็นที่พึ่งทางกายและจิตใจที่จะทำให้คนเราอยู่อย่างมีความสุข 1.3 พระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่ราษฎรด้วยความเสียสละ ดังนั้นเราจึงเทิดทูนพระองค์ไว้สูงสุด 2. ความเสียสละ เนื่องจากการเป็นทหารนั้นจะต้องปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ปัญหาของประเทศ จะต้องปฏิบัติงานในภูมิประเทศที่ลำบาก ห่างไกลจากครอบครัว ห่างไกลจากความสะดวกสบาย และจะต้องคำนึงถึงภารกิจที่ได้รับเป็นลำดับแรกก่อนสิ่งอื่นใด ข้อที่ 98 ให้ท่านยกตัวอย่างค่านิยม 12 ประการที่คนไทยพึงมีมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1. ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทนมีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดี 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ครูอาจารย์ 4. ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งความรู้และทางธรรม 5. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยให้งดงาม 6. มีศีลธรรมหวังดีต่อผู้อื่น รักษาความซื่อสัตย์ 7. เข้าใจเรียนรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 8. มีระเบียบวินัยเคารพกฎหมาย ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม ปฏิบัติตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 10. ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 11. มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำ 12. คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ตนเอง ข้อที่ 99 ในการทำงานแม้แต่องค์พระมหากษัตริยาธิราชเจ้ายังต้องพึงปฏิบัติในพระราชจริยธรรมในฐานะที่ท่านเตรียมตัวจะเป็นนายทหารสัญญาบัตรให้ยกตัวอย่างทศพิธราชธรรมมา3ข้อ พร้อมอธิบาย ตอบ 1. ทาน คือการให้พัสดุสิ่งของต่างๆ หรือปัจจัยในการดำรงชีพ แก่ผู้ที่ควรได้รับ 2. ศีล คือการรักษาศีลหรือการสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยสะอาดดีงาม 3. ปริจาคะ คือการบริจาคไถ่ธรรมหรือสิ่งของที่เป็นประโยชน์ 4. อาชวะ คือ ความซื่อตรง ดำรงในสัตย์สุจริตไม่คิดลวงประทุษร้ายโดยอุบาย 5. มัทวะ คือการมีความอ่อนโยน และมีสัมมาคารวะไม่ดูหมิ่นผู้อื่น 6. ตบะ คือความเพียรตลอดจนการมีอุตสาหะในการทำงาน 7. อักโกธะ คือความไม่โกรธ เพราะตั้งตนให้มีเมตตาอยู่เสมอ 8. อวิหิงสา คือความไม่เบียดเบียนต่อผู้อื่น 9. ขันติ คือความอดทน 10. อวิโรธนะ คือความเที่ยงธรรม การรักษาความยุติธรรม ข้อที่ 100 ขอให้ท่านอธิบายถึงความหมายการรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตอบ การรับผิดชอบต่อหน้าที่หมายถึงการปฏิบัติกิจการงานของตนเอง และงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความพยายามอุทิศแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถไม่เห็นแก่ตัว และความเหน็ดเหนื่อยจนประสบความสำเร็จตรงตามเวลา ทั้งนี้รวมไปถึงความพยายามแก้ไขปัญหาและอุปสรรคโดยไม่เกี่ยงงาน ข้อที่ 101 ขอให้ท่านอธิบายความหมายของคำว่า วัฒนธรรมมาพอสังเขป และในความเป็นคนไทย วัฒนธรรมใดที่งดงามและติดตัวมากับคนไทยจงยกตัวอย่าง ตอบ 1. วัฒนธรรมคือ แบบแผนการกระทำหรือผลการกระทำที่พัฒนาจากขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม ยั่งยืนจนเป็นที่ยอมรับของสังคม อย่างเช่น กริยามารยาท การพูด การแต่งกาย การรับประทานอาหาร 2. วัฒนธรรมที่สำคัญลำดับแรกของคนไทยคือการไหว้ การกราบ การแต่งกายแบบไทย การทำบุญ การแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ข้อที่ 102 การเป็นพลเมืองที่ดีควรมีลักษณะอะไรบ้าง อธิบายมาพอสังเขป ตอบ 1. การยอมรับความแตกต่าง 2. การเคารพสิทธิต่อผู้อื่น 3. การรับผิดชอบต่อสังคม 4. การรู้และเข้าใจระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วม ข้อที่ 103 หนึ่งในหน้าที่ของคนไทย พลเมืองดีที่สามารถนำหลักศาสนาเข้ามาแก้ไขความขัดแย้ง ควรใช้หลักการใดบ้าง ตอบ การใช้ไตรลักษณ์กับกฎธรรมชาติ 3 ประการ ซึ่งหากอีกคนเข้าใจจะลดความขัดแย้งได้ และสร้างความสามัคคีได้ ประกอบด้วย อนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความทุกข์ อนัตตา คือความไม่เที่ยงตรงที่แท้จริง ข้อที่ 104 จงอธิบายคำว่า หน้าที่มาพอสังเขป ตอบ กิจที่ต้องทำหรือควรทำเป็นสิ่งที่กำหนดให้ทำ หรือห้ามมิให้กระทำ ถ้าทำกิจก่อให้เกิดผลดี เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว หรือสังคม ส่วนรวมแล้วแต่กรณี ถ้าไม่ทำหรือเว้นการกระทำที่กำหนดจะได้รับผลเสียโดยตรง ข้อที่ 105 สิทธิของบุคคลเริ่มตั้งแต่เมื่อใด ตอบ เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาด้วยความปลอดภัย ข้อที่ 106 อำนาจตุลาการของไทย ปัจจุบันตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ บัญญัติให้ศาลมีกี่ศาลอะไรบ้าง ตอบจำนวน 4 ศาล 1. ศาลรัฐธรรมนูญ 2. ศาลยุติธรรม 3. ศาลปกครอง 4. ศาลทหาร ข้อที่ 107 กฎหมายคืออะไร ตอบ กฎหมายคือ ส่วนหนึ่งของกฎเกณฑ์ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน ภายในองค์กรทางสังคมที่มนุษย์เป็นสมาชิกสังกัดอยู่ นอกจากนี้ กฎหมายยังหมายรวมถึงกฎเกณฑ์ที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กับองค์กรทางสังคมที่มนุษย์อาศัยอยู่ และในหมู่บ้านประเทศที่มีอารยะด้วย ข้อที่ 108 สภาพบังคับของกฎหมายในทางอาญาคืออะไร ตอบ คือ โทษประกอบด้วย 1. ประหารชีวิต 2. จำคุก 3. กักขัง 4. ปรับ 5. ริบทรัพย์สิน ข้อที่ 109 สภาพบังคับของกฎหมายในทางแพ่งคืออะไร ตอบ การชดใช้สินไหมทดแทนให้แก่กัน ได้แก่การคืนทรัพย์สิน การชดใช้ราคาแทนทรัพย์ และรวมถึงการชดใช้ค่าเสียหายด้วย ข้อที่ 110 จงเรียงลำดับศักดิ์ของกฎหมายในระบบกฎหมายไทย ตอบ 1. รัฐธรรมนูญ 2. พระราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญ 3. พระราชบัญญัติประมวลกฎหมาย 4. พระราชกำหนด 5. พระราชกฤษฎีกา 6. กฎกระทรวง 7. ข้อบัญญัติท้องถิ่น ข้อที่ 111 บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี เมื่อกระทำความผิดอยู่ในอำนาจของศาลใด ตอบ ศาลเยาวชนและครอบครัว ข้อที่ 112 หลักสำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีอะไรบ้าง ตอบ 1. ผู้สนองพระบรมราชโองการเป็นผู้รับผิดชอบภารกิจต่างๆ 2. ผู้ใดจะกล่าวโทษฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ 3. พระมหากษัตริย์ทรงเป็นกลางทางการเมือง ข้อที่ 113 การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีชีวิตประชาธิปไตยมีอะไรบ้าง ตอบ 1. การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับของชุมชน 2. เสียสละและผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว 3. ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมและร่วมกันพัฒนาชุมชน 4. มีความรักและความภาคภูมิในท้องถิ่นของตน ข้อที่ 114 การปฏิบัติตนในฐานะสมาชิกของชุมชน ท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ตอบมาอย่างน้อย 2 ข้อ ตอบ 1. การปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบของชุมชน 2. เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน 3. บำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน 4. ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชุมชน ข้อที่ 115 การปฏิบัติตามหน้าที่ในฐานะสมาชิกของครอบครัว ท่านจะปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ตอบมาอย่างน้อย 2 ข้อ ตอบ 1. ช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ 2. ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน 3. เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ ข้อที่ 116 หน้าที่ของพลเมืองดีในความเข้าใจของท่าน ท่านเข้าใจว่าอย่างไร ให้ท่านอธิบาย ตอบ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ต้องคำนึงถึงบทบาทหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ และมุ่งมั่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ด้วยความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ สอดคล้องกับหลักธรรมวัฒนธรรมประเพณีและรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ ข้อที่ 117 การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามหลักธรรมเป็นหน้าที่ของพลเมืองดี ซึ่งปฏิบัติโดยยึดหลักธรรม 3 ประการมีอะไรบ้าง ตอบ 1 จริยธรรม 2 คุณธรรม 3 ศีลธรรม ข้อที่ 118 การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีนั้น เป็นหน้าที่ของสมาชิกในสังคมไม่ว่าอะไรอยู่ในสังคมขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ แนวทางการพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นสมาชิกนั้นมี 3 แนวทางปฏิบัติอะไรบ้าง ตอบ 1 เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว 2 เป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน 3 เป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ข้อที่ 119 ค่านิยมพื้นฐานพลเมืองดีในสังคมไทยมี 5 ประการ อะไรบ้างตอบมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1 การพึ่งพาตนเอง 2 ความขยันหมั่นเพียร 3 มีความรับผิดชอบ 4 ประหยัดและอดออม 5 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย มีคุณธรรม รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่ 120 คุณลักษณะที่ดีต่ออาชีพรับราชการจะต้องมีความพึงประสงค์ด้านคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมให้อธิบาย ด้านคุณธรรมสำคัญ 7 ประการมีอะไรบ้าง ตอบมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1 ซื่อสัตย์สุจริต 2 ขยันหมั่นเพียร 3 มีความรับผิดชอบ 4 มีความละเอียดรอบคอบ 5 ตรงต่อเวลา 6 ตัดสินใจอย่างฉลาดและมีเหตุผล 7 เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ข้อที่ 121 หน้าที่ของประชาชนที่มีต่อรัฐในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยให้ตอบมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1 ชำระภาษีอากรให้แก่รัฐ 2 เข้ารับการศึกษาตามที่รัฐกำหนด 3 ตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาล 4 รับราชการทหารเมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ 5. การปฏิบัติตามกฎหมาย 6. หน้าที่ในการช่วยเหลือราชการ ข้อที่ 122 จริยธรรมของการเป็นพลเมืองดี คุณธรรม จริยธรรม หมายถึงความดีที่ควรปฏิบัติ กริยาที่ควรประพฤติ คุณธรรม จริยธรรมที่ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ให้ยกตัวอย่างของจริยธรรมของการเป็นพลเมืองดีมา 2 ข้อพร้อมอธิบาย ตอบ 1. ความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หมายถึงควรตระหนักในความสำคัญของความเป็นชาติไทย 2. ความมีระเบียบวินัย หมายถึงการยึดมั่นในการอยู่ร่วมกันโดยยึดระเบียบวินัย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม 3. ความกล้าหาญทางจริยธรรม หมายถึงความกล้าหาญในทางที่ถูกที่ควร 4. ความรับผิดชอบ หมายถึงการยอมเสียผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อคนอื่น หรือสังคมโดยไม่หวังรับประโยชน์จากการกระทำ 5. การเสียสละหมายถึงการยอมรับเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อให้สังคมโดยรวมได้รับประโยชน์ ข้อที่ 123 การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างไร ให้ยกตัวอย่าง 2 ข้อ ตอบ 1. ทำให้สังคมและประเทศชาติ มีการพัฒนาไปได้อย่างมั่นคง 2. ทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย 3. ทำให้เกิดความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ 4. สมาชิกในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อที่ 124 พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย ผู้ที่ยึดในหลักศีลธรรม และคุณธรรมของศาสนา มีหลักการทางประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม หลักการทางประชาธิปไตยที่สำคัญที่สุดได้แก่อะไรบ้าง ให้ตอบมาอย่างน้อย 3 ข้อ ตอบ 1. หลักอำนาจอธิปไตยของประชาชน 2. หลักความเสมอภาค 3. หลักนิติธรรม 4. หลักเหตุผล 5. หลักการถือเสียงข้างมาก 6. หลักประนีประนอม ข้อที่ 125 ในฐานะที่ท่านเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติ ท่านมีหน้าที่อย่างไร ในการเป็นทหารกองทัพ ตอบ 1. ต้องเป็นบุคคลที่มีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาส่วนรวม 2. ต้องเป็นบุคคลที่มีความสนใจและกระตือรือร้นเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ตนเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและประเทศชาติ ข้อที่ 126 การเป็นข้าราชการทหาร มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อองค์กร ท่านคิดว่านายทหารสัญญาบัตรต้องปฏิบัติตนอย่างไร ตอบ 1. ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างตามที่กองทัพบกกำหนด 2. รับผิดชอบต่อหน้าที่ และตามที่กองทัพบกมอบหมาย 3. รักษาความลับของทางราชการทหารอย่างเคร่งครัด